เอา โอ้โอ้
เอามัดแข้งศอก
โอ้ย
จับล็อก
ดูครับดูเขาต่อยกันนะเอาเสียบมาหมัดไป
ลาก โอ้ตีศอก แซมซั่นวันนี้อาวุธเยอะครับอาวุธเยอะนี่ครับอาวุธหลากหลายทีเดียวครับ
โอ้โหวัน นี้มาเยอะครับมาเยอะครับแซมซั่นอันนี้เข้าในก็
อาวุธหลากหลายทีเดียว
มาสิมาสิ โอ้โหอย่างนี้
เอาละ
หลายตลบแล้วครับท่านผู้ชมครับหมัดมาแล้วครับยุทธศักดิ์ใจพี่ใจน้องครับต่อยลำตัวแทงเท้า
เอาละ หมัดแรกหมัด แข้งแรก
มาได้ครับยุทธศักดิ์โอ้
โอ้
ยโดนศอกครับหล่นเลยครับ
โดนสวนโดนสวน นี่จังหวะที่เข้าทำ
โอ
โดน้สวนเลยครับ
มาครับสดซะเหลือเกินนะช่วงนี้แต่นักของเพชรแซมซั่นนะ
สุดเลยครับสุดเลยครับโอ้โห
โอ้ โดนเต็มๆเข้าจุดโฟกัสเลยครับ โอ
โดนสว้น